สิ่งที่ต้องรู้ก่อนยิง Facebook Ad นะครับผมสวัสดีทุกท่านวันนี้ก็เจอกับอาร์ตนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นคอร์สที่อาร์ตทำขึ้นเพื่อพี่น้องตัวแทนประกันนะครับผมเนาะเอาไป adapt ใช้กันนะครับผมเนาะหลายท่านนะครับอยากจะยิง ad กันเหลือเกินนะครับวันนี้อาร์ตก็เลยทำคลิปนะสอนการยิง ad มาก่อนเลยนะครับผมเนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่นะจริงๆแล้วต้องบอกว่าการยิง ad เนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่หลังที่สุดเลยนะครับผมเนาะมันไม่ใช่สิ่งแรกๆที่เราจะมาพูดกันด้วยซ้ำไปแต่วันนี้ครับผมตามคำเรียกร้องแล้วกันเนาะเอาใจคนเรียนนะครับผมเนาะสิ่งแรกครับผมที่ต้องรู้ก่อนยิง ad นะครับทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่หน้าเพจของอาร์ตเนาะก็เป็นเพจที่อาร์ตยิง ad ออกไปเพื่อให้ลูกค้ามาตอบนะครับผมก็จะเป็นเพจหลักของอาร์ตเนี่ยนะครับผมทุกท่านอยากให้ทุกท่านดูก็คือก่อนที่จะยิง ad นะทุกท่านนะก่อนที่จะยิง ad เนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมนะครับผมนี่ครับผมซูมมานิดนึง ต้องเตรียมความพร้อมก่อนนะสิ่งที่ทุกท่านต้องรู้คือต้องเตรียมเพจให้พร้อมให้น่า เชื่อถือก่อนนะครับผมเนาะเพจให้พร้อมให้น่าเชื่อถือก่อนมาไล่ตั้งแต่นะครับผมเนาะ cover ด้านบนเลยนะเข้ามาปุ๊บเจอเราเลยนะครับผมเนาะเฮ้ยนี่เป็นเพจอะไรวะนะผมตอบไม่ได้ว่านี่เป็นเพจอะไรนะครับผมแล้วเจ้าของเพจหน้าตาเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับผมเนาะอาร์ตก็ใส่ไปเลยนะผมเนาะใส่ไปเลยให้รูปนะผมเห็นนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยอาจจะแนะนำว่าให้ทุกท่านเนี่ยนะครับถ่ายรูปไว้สัก1เซตนะครับผมใส่สูทนะครับผมหรือผูกไทหรือเป็นผู้หญิงพี่ผู้หญิงก็ใส่สูทนะใช้เดรสแต่งหน้าทำผมสักเซตหนึ่งนะผมถ่ายไว้สักประมาณสัก10รูปนะ10 acting นะครับผมเพื่ออะไรครับผมเอาไว้ใช้แบบนี้นะครับผมเอาไว้ใช้แบบนี้แล้วก็จะเอาไว้ใช้ในส่วนของรูปโปรไฟล์ด้วยนะครับผมเนาะอยากให้รูปโปรไฟล์เนี่ยเป็นรูปของเราเองนะครับผมอย่าไป make หรือว่าแต่งมากนะผมเนาะเอาให้มันเป็นปัจจุบันบางท่านเนี่ยนะครับผม เอารูปเมื่อสาวๆมาใช้แล้วเวลาเจอตัวจริงเป็นไงครับผมลูกค้างงว่าพี่คือใครนะครับผมเนาะพยายามใช้ให้มันนะครับตรงกับปัจจุบันมากที่สุดนะครับไม่ต้องไป make up มากหรือว่าใช้ Photoshop ลบ รอยต่างๆมากนะให้มันเขาเรียกว่าให้มันสมจริงสมจังให้มันเป็นตัวตนของเราณปัจจุบันนี้เพื่อที่ลูกค้าเจอเรานะครับผมลูกค้าจะได้ไม่งงนะครับผมนะอันนี้ก็ผ่านไปเนาะรูปโปรไฟล์รูป cover ด้านบนนะครับผมแล้วก็ตามเพจนะโดยปกติแล้วครับผมทำเพจสร้างเพจขึ้นมานะครับผมเนาะ ใช้เวลาเนี่ยประมาณสร้างเพจเนี่ยเลี้ยงก่อนสักประมาณสัก2สัปดาห์ครับทุกท่าน2สัปดาห์ให้โพสต์นะบอกให้เพจมันดูมีอะไรก่อนนะครับแล้วค่อยยิง ad นะครับผมอย่าเปิดเพจมานะครับโล่งๆแล้วยิง ad นะครับเหมือนกับว่าเหมือนเป็นร้านค้าที่แบบไม่มีสินค้านะครับผมเดินเข้าไปแล้วก็เหมือนกับมีมาม่าวางอยู่ห่อเดียวนะทุกท่านครับอยากซื้อไหมครับไม่อยากซื้อหรือเหมือนร้านอาหารที่เราเข้าไปแล้วแบบปิดไฟมืดอะแต่ว่าร้านเปิดอยู่ทุกท่านเคยเจอไหมเนาะเคยเจอใช่ไหมแบบร้านอาหารนะร้านเนี้ยกำลังเปิดอยู่นะติดป้ายเปิดด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็มีลูกค้าเขาเรียกว่ามีบริกรนะมีพนักงานเสิร์ฟด้วยยืนรับอยู่แต่เราก็ไม่คิดว่าร้านเขาเปิดเหมือนกันเลยทุกท่านเพจเรามันจะต้องดูแบบ นะเปิดร้านหรือยังร้านเราเปิดไหมนะครับผมเนาะมันก็เหมือนกันคือการทำโพสต์ลงไปนะครับผมเนาะโพสต์ความรู้นะฮะ โพสต์ product ลงไปนะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาเจาะลึกด้วยนะ product แต่ละ product นะครับผมเขียนยังไงเดี๋ยวเนี้ยเราต้องมาลงลึกนะครับผมนี่อาร์ตก็เน้น recruit ด้วยใช่ไหมครับผมแล้วก็มีคอร์สฟรีที่ทำไปแล้วก็เนี่ยมอบกรมธรรม์นะครับผมเนาะโดยปกติแล้วหลักๆอ่ะก่อนที่จะยิง ad ทุกท่านต้องมีโพสต์อย่างเงี้ยครับผมโพสต์ไปมอบกรมธรรม์ลูกค้าก่อนนะแล้วก็มีโพสต์เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยผมโพสต์ product โพสต์ขายนะครับขายอะไรนะเราจะเน้นว่าเราขายอะไรนะเราจะไม่ขาย product ทุกอย่างบนเพจนะครับเราจะเลือกว่าเราจะเน้นกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนแล้วเราจะนะขาย อะไรนะครับผมเราจะไม่ขายทุกตัวนะทุกท่านนะอันนี้เป็นเทคนิคของนะครับผม ทำโพสต์ไปครับผมเนาะมอบกรมธรรม์ให้ลูกค้านะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นโพสต์ที่อาร์ตเป็นโพสต์ขายนะครับผมขายไอเดียช่อธนบัตรเงินแสนนะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นโพสต์ให้ความรู้ด้วยนะครับผมเนี่ยเราสร้างไปอันนี้ก็โพสต์เงินออมสะสมทรัพย์ 15/15 เนาะวันละ18 บาทนี่ครับผมและอันนี้ขาย whole life นะครับผมขาย whole life ก็ขายประมาณสัก 4-5 ตัวคือกลุ่มเป้าหมายของอาร์ตเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแม่และเด็กนะครับผมแม่และเด็กคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เนี่ยจะอยู่เนี่ยวนนี้ครับผมอาร์ตก็จะเอาหยิบแบบผลิตภัณฑ์นะทางการเงินนะ whole life endowment อย่างเงี้ยครับมาขายนะครับนะอันนี้ก็จะโพสต์อะไรที่มันเกี่ยวกับเพจทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะอันนี้เป็นของพี่เจฟนะครับผมอันนี้ก็จะทำคลิป Reels ด้วยนะครับคลิปวิดีโอสั้น60วิเดี๋ยวก็จะมีสอนนะครับผม นะฮะอันนี้ก็โพสต์คำคมนะครับผมอันนี้โพสต์ตัวอย่างนะก็กำลังทำเรื่องของ endowment ใช่ไหมลูกค้าก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มพ่อแม่ลูกนะครับผมเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกันนะก็เลยเอามาเป็นไอเดียในการขายอันนี้ก็จะเป็น endowment นะครับผม เนี่ยก็จะมี text นะครับผมแล้วก็ทำกระแสเงินสดนี่ครับมอบกรมธรรม์นะฮะ แล้วก็ให้ความรู้นะครับผมเนี่ยไม่มอบกรมธรรม์เนี่ยเราทำเพจให้มันดูน่าเชื่อถือนะครับผมสัก เลื่อนลงมานะครับผมอย่างที่อาร์ตบอกไป2สัปดาห์เนี่ยโพสต์ทุกวันเลยนะ2สัปดาห์โพสต์ทุกวันเลยนะฮะเพื่อให้สร้างความน่าเชื่อถือนะครับผมกับเพจของเรานะฮะแล้วก็เพจไหนที่มันเป็นตัวขายนะครับผมนะเลื่อนขึ้นมานิดนึง นะครับอาจจะปักหมุดไว้ด้านบนเลยนะก็จะมีสุขภาพเหมาจ่ายมีเงินออมลูกรักนะครับผมนะก็มีคอร์สฟรีที่อันนี้คือเน้น recruit ด้วยเนาะเนี่ยครับผมก็จะปักหมุดไว้ด้านบนเลยนะครับผมปักหมุดไว้ด้านบนเนี่ยถามว่าปักหมุดปักยังไงนะลงมาโพสต์นี้ที่อาร์ตปักไว้ นะครับโพสต์นี้นะครับผมถามว่าคุณอาร์ตทำไมมันเหมือนกันใช่ครับอาร์ต test นะครับผมโพสต์เหมือนกันผลิตภัณฑ์เหมือนกันเลยแต่อาร์ตเปลี่ยนรูปนะครับเขียน content เหมือนกันเลยแต่ว่าเปลี่ยนรูปแล้วก็ลองยิงโฆษณาไปแล้วรูปไหนที่มีการเข้าถึงดีรูปไหนที่ลูกค้าทักมาก็สรุปเป็นรูปนี้นะครับผมเนาะอาร์ตก็จะปักหมุดรูปนี้ไว้นะครับผมเนี่ยเขียนว่าปักหมุดโพสต์นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะทุกท่านก่อนที่จะยิง ad นะครับผมนะหรือการทำโฆษณาหรือการทำ marketing ณปัจจุบันนี้อยากจะบอกทุกท่านว่าต้องใช้โน้ตบุ๊ก ต้องเปิดคอมตั้งโต๊ะนะครับผมเราจะไม่ทำผ่าน iPad ไม่ทำผ่านมือถือคือทำผ่านครับผมแต่ว่าหลักๆแล้วจะต้องเป็นคอมตั้งโต๊ะ iPad ไว้คีย์งานใช่ไหมครับผมเนาะ มือถือไว้ตอบลูกค้านะไว้ทำรูปเล็กๆน้อยๆแต่ งานหลักๆแล้วประมาณ 80% เนี่ยอยู่ที่คอมตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกท่านมีนะครับผมน้องมีเพราะว่าเดี๋ยวอาร์ตในอนาคตอย่างที่ทุกท่านเห็นก็คืออาร์ตจะสอนทำ Canva ทำใน โน้ตบุ๊กนะหรือคอมตั้งโต๊ะนะผมนี่อาร์ตก็ปักไว้ละนี่ครับผมมันก็จะขึ้นมาโชว์ตรงนี้ครับ เนาะโพสต์ปักหมุดเห็นไหมเนี่ยจัดการคือลูกค้าเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นอันนี้ก่อนเลยนะในเพจเราคือเข้ามาก็จะเห็นอันนี้ก่อนเลยนะลูกค้าก็จะไปดูว่าเรามีอะไรบ้างนะผมเนาะแล้วก็ซ้ายมือตรงนี้นะครับทุกท่านใส่ข้อมูลให้ครบนะครับที่อยู่ช่อง YouTube นะฮะ Line แอดของเรานะช่อง TikTok เว็บไซต์ใครมีเว็บไซต์ก็ใส่ในของอาร์ตก็จะมีหมดเลยนะครับผมจัดการตรงนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับผมแล้วก่อนยิง ad อย่าตกเรื่องง่ายๆเนาะตกเรื่องแบบ ตกม้าตายเรื่องง่ายๆนะครับผมอย่าอย่างนั้นนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเตรียมเพจนะสรุปก็คือนะครับผมใส่ข้อมูลให้ครบรูปให้สวยงามนะครับผมอาจจะไม่ได้เป็นเวอร์ชันที่แบบสวยมากนะครับเหมือนไปจ้างทำเนาะเราเป็นตัวแทนใช่ไหมครับผมเราก็ทำให้มันดีที่สุดนะครับผมภาพขอให้มันคมชัดแล้วก็เป็นตัวเรานะอย่าหลอกมากนะครับผมอย่าไปใช้ Photoshop ลบนู่นนี่นั่นมากนะผมนะเดี๋ยวลูกค้าจำเราไม่ได้นะผมแล้วก็โพสต์ไปสักนะครับ2สัปดาห์นะผมแล้วค่อยเริ่มยิง ad สร้างเพจไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะในโพสต์เนี่ยก็จะมีโพสต์ขายแล้วก็โพสต์ลูกค้าที่เป็นหลักๆนะครับผมโพสต์คำคมนะครับผม แล้วก็จะมีพวกคลิปวิดีโอต่างๆด้วยถ้าใครทำคลิปวิดีโอได้นะครับผมก็ใส่ลงไปเลยอย่างนั้นก็จะมีพวกคลิป reel ใช่ไหมครับผมเนาะนะวิดีโอต่างๆนะฮะ วิดีโอต่างๆเนี่ยก็ใส่ไว้นะครับผมยุคนี้จะเป็นยุคของการ ขายผ่านวิดีโอแล้วเพราะว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่นะครับผมไม่ได้ดูแล้วก็ซื้อเลยเนาะต้องให้ข้อมูลละเอียดนิดนึงแล้วค่อยลูกค้าตัดสินใจอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่อาร์ตลงไว้เดี๋ยวก็จะมาสอนการทำวิดีโอด้วยนะครับผมเนาะแต่วันนี้ก็เป็นการเตรียมเพจก่อนนะครับผมเนาะมันจะมีคลิป reel ด้วยเนาะคลิป reel นะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นไหนเนาะ นะครับก็จะเป็น ตัวนี้ตึ๊ด สร้างคลิป reel คลิป reel คือคลิปวิดีโอสั้นๆนะทุกท่านเนาะคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับผมเนาะซึ่งมันจะเป็นอะไรที่เข้าถึงค่อนข้างเยอะเดี๋ยวดูหน้าเพจเลยแล้วกัน นะอันส่วนใหญ่นี่ก็จะตั้งปฏิทินไว้เลยครับทำงานแบบมีระบบนะครับผมทำงานแบบมีระบบทำงานแบบสม่ำเสมอเนี่ยครับผมเนาะจะเป็นคลิป reel ที่อาร์ตทำไว้นะครับผมคลิปสั้นครับผมก็จะเป็นคลิปสั้นไว้ง่าย อ้าวทำไมมันเด้งกลับมาหน้านี้นะฮะ ตรงนี้นะครับผมเนาะคลิปสั้นตรงนี้ เนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะเนี่ยที่เราอาจทำไว้คลิปสั้นนะเป็นแนวตั้งนะครับผมตรงนี้ก็จะช่วยการเข้าถึงค่อนข้างดีนะครับผมเดี๋ยวก็มาสอนการทำด้วยครับผมโอเคหลังจากนี้ก็เตรียมเพจกันเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เดี๋ยวจะเข้าไปในการยิงโฆษณากันเลยนะครับผม